เวลาเราทำงานเนี่ยเราก็มักจะลืม
พอ
กินอาหารไม่ตรงเวลาถ้าทำงานเยอะพักผ่อนไม่ตรงเวลา
อืม ถูก
พักผ่อนน้อยรวมถึงไม่ได้นอนด้วย ทำให้ระบบต่างๆเนี่ย
มันรวน
พัง
รวน
พังหมด
มันก็ขับถ่ายยาก
ถูก
ไม่ใช่หรอก
บางทีทุกเช้านะต้องถ่ายนะ พอร่างกายร่างกายตัวเองเริ่มรวนเนี่ยเริ่มรู้เลยว่า
มันไม่ถ่าย
เฮ้ยทำไมเราไม่ถ่ายตามเวลา
อืม
ไม่หรอกอายุเยอะด้วยถ้าอายุ
นั่นก็
ด้วย
เราเริ่ม
ส่วน นั่นก็
ถ้าเด็กๆ
เลข
ส่วน
อ่ะถ้าเด็กๆเราไม่เป็นนะ
สามกว่าเนี่ยไอการกับเด็กๆเราไม่มีคำว่าเป็น
เออ แต่เดี๋ยวไม่เป็น
เออ
เห็นไหมเที่ยวกันถึงสว่างก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรกันถูกต้องป่ะ
เพราะว่าเราแข็งแรงไงภูมิคุ้มกัน
อืม
เออ
เราเยอะ
ใช่
แต่พอโตเนี่ย ภูมิคุ้มกันเราเริ่มเจ๊ง
ในคาริสโปรไบโอติกจริงๆแล้วนี่เขาบอกว่ามันเป็นโปรไบโอติกอย่างที่บอกโปรไบโอติกตอนนี้มันมีเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยเราแล้วล่ะเพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับการระบบขับถ่ายของประเทศไทยค่อนข้างจะเป็นปัญหาหนักแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ คาริสโปรไบโอติกเนี่ยมันดูแลลำไส้ของเราให้ปกติ
อืมซึ่งก็บอกเป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มากถึง
อืม
สองพันห้าร้อย ล้านตัวนะ
ครับผม
ใช่มากที่สุด
ถ้าจะเทียบแล้วคือ ในตลาดตอนนี้
ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้เลยนะครับแล้วก็มีสารสกัดจากส้มแขกช่วยในการเผาผลาญ
ใช่ อืม เขาใช้เทคโนโลยี freeze dry จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ที่จะแบบดึงสารสกัดที่ดีที่สุดของวัตถุดิบต่างๆนำมาทำเป็นคาริสโปรไบโอติกนะครับผมไม่มีน้ำตาลนะหวานแต่ไม่มีน้ำตาลนะ
อ๋อเหรอฮะ นี่จะกินไปสองซองเลย
เออ
ไม่มีแคลอรี่
สองซองเลย
ไม่มีแคลอรี่ไม่มีน้ำตาล
เอาง่ายๆมันจะช่วยหนึ่งระบบย่อยอาหารนะฮะแล้วก็ปรับสมดุลในลำไส้ของเราเนี่ยอย่างที่บอกตอนนี้คำว่าภูมิคุ้มกันมันมีประโยชน์เข้ามาแล้วล่ะ
อืม สำคัญมากเลยล่ะ
ภูมิคุ้มกันสำคัญที่สุดแล้วก็คนที่เป็นโรคภูมิแพ้ส่วนใหญ่มันก็มาจากระบบขับถ่าย
อืม
เราดูนะฮะระบบขับถ่ายมันนำมาซึ่งหลายๆโรคเลยจริงๆ
อืม
ระบบลำไส้อย่างที่บอกอันนี้เป็น freeze dry จากประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับผม
เป็นตัวที่มีโปรไบโอติกมากที่สุดในประเทศไทยด้วยเนาะ
ครับผม
แอท vr ยี่vis ขอบคุณนะออยที่แกมาหาฉันขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากครับพี่ออยธนา
ขอบพระคุณมากครับ